สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน ว้าววันนี้ เล่นกับน้องโชคดีนะคะบังเอิญเนี่ยเล่นไปเล่นมา ขูดเลยละค่ะแฟนคลับดูสิคะ เขาขูดเลยนะคะนี่เป็นรอยเล็บแมวเลยค่ะ เจ็บปวดรวดร้าว เนี่ยเล่นกับเขาค่ะแฟนคลับตอนนี้ก็เวลา6 ทุ่มแล้วค่ะ เนี่ยน้องโชคดีเป็นแมวตัวผู้นะคะเขาอาจจะดื้อหน่อยนะคะแฟนคลับดูสิ เนี่ยแม่ดูดิน้องเนี่ยน้องโชคดีดูดิแม่ดูหนูดูหนูดิดูหนูเล่นกับแม่กุ้งดูสิเห็นไหมดมดูสิเห็นไหมแม่กุ้งเจ็บเลยโอ้ยเนาะ เนี่ยเล่นกับเขายังไงเราก็เป็นทาสของแมวนะคะแฟนคลับ เนี่ยน้องโชคดีน้องโชคดีทำแม่กุ้งเจ็บอีกแล้วนี่เห็นไหมดูสิอันนี้ขนาดล้างสบู่แล้วนะคะแฟนคลับ นี่ล้างสบู่แล้วค่ะ3ที่เลยค่ะตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นเลือดซิบๆออกมาเลยค่ะแฟนคลับ เป็นรอยเลย เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยทำแม่กุ้งเจ็บเลยน้องโชคดีทำยังไงเนี่ยฮะ เนี่ยแล้วพอทำเราเสร็จนะแล้วก็ทำหน้าตาเศร้าเนี่ยดูซิทำยังไงเนี่ยเล็บหนูอ่ะดูสิมาข่วนแม่กุ้งอ่ะ เขาเร็วมากเลยค่ะแฟนคลับเราก็เล่นๆกับเขาดีๆนะคะ จากนั้นมาเขาก็ข่วนเลยค่ะเอาเล็บคมเลย เจ็บมากนี่ ล้างแล้วนะคะแฟนคลับขนาดล้างนี่เลือดยังไหลออกซิบๆเลยดูสิ <laughs> นี่น้องเหมียว น้องเหมียวสำหรับคนที่เขาเลี้ยงแมวนะนี่แมวเขากำลังเป็นหนุ่มนะคะ กำลังเป็นหนุ่มเนี่ยเห็นไหมนี่หนูกัดแม่เนี่ยเห็นไหมนี่รอยอะไรนี่ รอยที่หนูทำแม่กุ้งเห็นไหมทำยังไง ฮะ ขอโทษแม่กุ้งยังไงนี่เขาจะมาอ้อนเห็นไหมคะแฟนคลับเขาก็จะมาอ้อนนี่แม่กุ้งก็จะอาบน้ำด้วย นี่มาอ้อนขอโทษ ขอโทษขอโทษนั่นเห็นไหมนี่ทำยังไงดูดิเลือดออกเลยนี่เห็นไหมดูสิฝีมือใครฝีมือน้องโชคดี อาทิตย์หนึ่งเราเจอกันครั้งแม่กุ้งค้าขายกลับมาบ้าน เล่นเนี่ยเขาเอาเล็บคมเลยค่ะแฟนคลับเราก็ ดึงผ้ากันนะคะดึงเสร็จเขาก็เลยเอามือตะกุบเลยค่ะแล้วก็ลากเลยละค่ะแฟนคลับ เจ็บเจ็บเจ็บนี่เห็นไหมฮะเลือดไหลออกเยอะเลย ดูสิคะแฟนคลับ โดนแมวค่ะโดนแมว โดนแมวแสนรู้ เนี่ย พอเขาทำเขารู้เลยว่าเราเจ็บนะคะเขาก็จะมานอนข้างๆแล้วก็มาขอโทษเรา หนูเล่นเจ็บมากเลยน้องเหมียวเนี่ยน้องเหมียวโชคดีเนี่ยเล่นเจ็บเลย พอเล่นทำเสร็จก็จะมาง้อเรา มาขอโทษนะคะแฟนคลับเห็นไหมเขามานั่งใกล้ๆแม่กุ้ง ขอโทษแม่กุ้งใช่ไหมทำแม่กุ้งเลือดออกเลย ทำแม่กุ้งเลือดออกเลยหนูอ่ะ ทำแม่กุ้งจนเลือดออกเลย เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ เขาไม่ได้ตั้งใจค่ะแฟนคลับ เราก็อยากเล่นกับเขาอะนะคะ พอเราเล่นไปเล่นมา เป็นเลือดเลยค่ะ เป็นรอยขูดเลย เป็นรอยเล็บเลยค่ะแฟนคลับ ดูสิพรุ่งนี้จะไปขายของได้หรือเปล่า เจ็บเหมือนกันนะ เจ็บเหมือนกัน 3 ที่เลยค่ะแฟนคลับ รอยเล็บ รอยเล็บค่ะ รอยเล็บ เล็บเขาคม การเป็นทาสแมวนี่ก็ต้องยอมแมวละค่ะ ทำให้เจ็บก็ไม่เป็นไรก็รักเขาเหมือนเดิม เขาก็ไม่ได้ตั้งใจเนาะ เขาก็รักเรา นี่เห็นไหม <laughs> การเลี้ยงแมวนี่โอ้โหเข้าใจยากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็คงจะพาไปทำหมันละค่ะตอนนี้ คือไม่อยากให้เขาดุนะคะ เพราะช่วงนี้อารมณ์เขาจะแปรปรวนนะคะ บางทีเราเดินไปก็มางับขาเราบางทีก็เป็นเลือดก็มีนะคะ แฟนคลับดุหน่อย การเลี้ยงแมวนะคะ บางทีอารมณ์ของเขานะคะ เขากำลังเป็นหนุ่ม เนี่ยทำแม่กุ้งเจ็บเนี่ยเห็นไหมทำยังไงฮะ โชคดี น้องโชคดีดู แม่กุ้งเป็นเลือดเต็มเลยนี่ทำยังไง ขอโทษแม่กุ้งยังไงฮะขอโทษแม่กุ้งยังไง ฮะผมขอโทษแม่กุ้งครับใช่ไหมเนี่ยดูเลือดแม่กุ้งเลยนี่ดูสิเห็นไหมเลือดออกเต็มเลยเห็นไหม ฝีมือน้องโชคดีเลยเนี่ยทำแม่กุ้งอ่ะ ก็รักเขาค่ะ